สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผม และวันนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเพิ่งเปิดมาแบบสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือเกม SINoALICE นั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมของค่าย SQUARE ENIX ทำคู่กับ Pokelabo นั่นเอง ซึ่งคนที่สร้างเกมนี้เป็น Creative Director ของเกม Nier Automata ด้วยเช่นกัน พอได้ยินอย่างนี้เนี่ยเกมนี้ดูน่าเล่นขึ้นมาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพาไปดูระบบเกมคร่าวๆนะผม และแน่นอน channel ของเราท้ายคลิปมีสุ่มกาชาล็อตใหญ่กันแน่นอน ไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ลุยฮะ โอเค แล้วนี่ก็คือหน้าต่าง interface ต่างๆ ภายในเกมนี้นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อเรื่องต่างๆของภายในเกมนี้เนี่ยได้เอาตัวละครต่างๆ จากนวนิยายนะผมไม่ว่าจะเป็น Snow White Cinderella เจ้าหญิงนิทราตัวละครต่างๆเนี่ยมาเล่าในรูปแบบใหม่ในเวอร์ชันที่แบบ dark dark หม่นๆกว่าเดิมนะฮะพยายามทำให้แบบมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะอย่างตัวละครที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นหนูน้อยหมวกแดงนะผมแสนน่ารัก
作者さんが復活したらたくさん遊んでもらうんです。刺したり折ったり切ったり剥いだりえぐったりしたいな。
โอ้ย อะไรประมาณนั้นครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าถือดาบเตรียมสับคอหมาป่าคุณยายแล้วนะฮะซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวมันเองซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay ก่อนเลยดีกว่ากดเข้าที่เรื่องราวนะฮะนี่ครับผมเราสามารถเลือกเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครไหนก็ได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะเราควรจะเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครที่เรามีอยู่แล้วเพราะว่าบางด่านเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวละครเนี่ยมันจะได้ดาวในการจบด่านไม่ครบโดยแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องแบบบท1บท2บท3บท4ซึ่งบางตัวละครเนี่ยพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะมาจอยกันด้วยอย่างเจ้าหญิงคางูยะกับพินอคคิโอเนี่ยพอถึงเนื้อเรื่องบทที่2เนี่ยมันก็จะมาจอยเนื้อเรื่องกันนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวผมเลือกเนื้อเรื่องของหนูน้อยหมวกแดงต่อแล้วกันนะฮะเข้าไปเลยมันก็จะเขียนอยู่นะผมว่าเรามีโอกาสที่จะได้ item อะไรเงินเท่าไหร่ตอนจบเนื้อเรื่องมากดเริ่มกันเลยมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เสพด้วยนะฮะ
普通の相手じゃつまらない。
ผมลองอ่านดูคร่าวๆนะผมเนื้อเรื่องมันก็จะแบบอิงตามเนื้อเรื่องหลักของตัวละครนั่นแหละแต่ว่ามันจะมาแบบแนว dark dark หม่นๆจิตๆหน่อยอ่ะมาเดี๋ยวเรากดข้ามเลยละกันผมจะได้ไปโชว์ gameplay นะฮะ มาแล้วครับผมโดย gameplay ต่างๆเนี่ยจะเป็นแนว Turn-Based สลับกันออกไปตีซึ่งคนที่ร่วมมาตีร่วมกับเราเนี่ยก็คือผู้เล่นต่างๆภายในเกมนี้นั่นแหละโดยเมื่อเราเลือกการ์ดอาวุธอะไรเนี่ยเราก็จะใช้อาวุธนั้นๆนั่นเองเนี่ยผมเลือกการ์ดธนูนะฮะ
茨のトゲを鋭くしよう。
อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมเรียก summon ออกมาก่อนเรียกหมาออกมา buff พลังโจมตีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเลือกอาวุธค้อนแล้วกันปุ๊บ ค้อนทุบไปค้อนทุบไปโดยเมื่อกี้เราเรียก summon เนี่ย summon เรากำลังรอเวลาออกมาอยู่นะครับผม3 2 1ออกมาแล้วครับผมออกมา buff ดาบให้กับเรานั่นเองนะฮะเพิ่มพลังโจมตี บอสปรากฏตัวแล้วทุกคน โดยเกมนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาหรือว่าอยากเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยเราก็สามารถกด auto ได้ด้วยนะนี่กด auto เลยเกมมันก็จะใช้ skill ให้เราเองเลือกอาวุธให้เราเองอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมจบไปนะบอสร่างระเบิดไปแล้ว
もうちょっと遊ばせてほしいです。
Stage clear เรียบร้อยครับผมพอจบด่านก็จะได้พวกคริสตัลพวกรางวัลการจบด่านต่างๆ นี่ผ่านแบบ 3 ดาวเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกอะถ้าบางทีเราไม่มีตัวละครของเนื้อเรื่องนั้นๆน่ะเราจะได้ดาวไม่ครบเว้ยเนี่ยเราได้ 3 ผ่านเลยอันนี้นะฮะแล้วก็ได้ดาบมา 2 เล่มอะไรประมาณนี้ เนื้อเรื่องกับ gameplay คร่าวๆของเกมนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม โดยเราก็ต้องทำการกาชาหาตัวละคร หาอาวุธต่างๆ มาเพื่อผ่านเนื้อเรื่องให้ครบทุกตัวละครนั่นเองนะฮะ โดยตัวละครที่เราจะใช้ตะลุยด่านเนี่ยเราก็สามารถมาเลือกได้นี่ โดยตอนนี้ผมใช้หนูน้อยหมวกแดงเป็นตัวหลักอยู่นะฮะ เราก็สามารถเลือกอาวุธชุดเกราะมาใส่ได้ อาวุธต่างๆ ก็คือสิ่งที่เราสามารถกดใช้ได้ในด่านอ่ะชุดเกราะก็คือจะบวกค่า stat ต่างๆให้กับเรา แล้วก็ Nightmare ก็คือสัตว์อสูร summon ที่ผมเรียกมาเมื่อกี้มา buff พลังโจมตีให้กับเราอ่ะก็สามารถเลือกได้เดี๋ยวผมใส่ไปอีกตัวดีกว่าอะไรประมาณนี้เลยนะฮะยิ่งเรามีตัวละครเยอะๆหรือว่าอาวุธที่มันแบบ rank สูงๆเนี่ยเราก็จะยิ่งตะลุยเนื้อเรื่องหรือว่าผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองซึ่งอาวุธชุดเกราะต่างๆเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะฮะนี่โดยเลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการจะอัปเกรดนะผมแล้วก็เลือกชิ้นที่เราแบบไม่ใช้แล้วเพื่อใช้ในการอัปเกรดของนั่นเองนะฮะนี่อะไรประมาณนี้เลยปุ๊บแล้วก็กดอัปเกรดไป อะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ย อุปกรณ์เราก็จะเลเวลมากยิ่งขึ้น ส่วนอันต่อมาเป็นข้ามขีดจำกัดของอุปกรณ์ก็คือการเพิ่มดาวของอาวุธนั่นเอง ซึ่งการจะเพิ่มดาวได้เนี่ยเราก็ต้องใช้ของที่เราแบบมีซ้ำอ่ะอันนี้ผมมีซ้ำแค่อันเดียวไหนลองข้ามขีดจำกัดดิข้ามได้ไหมนี่ไงทุกคนเห็นป่ะคริสตัลเพิ่มมา1เม็ดอะไรประมาณนี้ ความสามารถของอุปกรณ์เนี่ยก็จะสูงยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของตัวละครต่างๆเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดตัวละครได้เช่นกันนี่อัพคลาสตอนนี้ตัวละครหนูน้อยหมวกแดงของผมเนี่ยอยู่คลาส2ซึ่งพออัพไปเป็นคลาส3เนี่ยมันก็จะได้โจมตีกายภาพบวกอีก50เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดให้ดูปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ตัวละครเราเป็นคลาส3แล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าจะคลาส4ได้เนี่ยเราก็ต้องไปเก็บค่าความเชี่ยวชาญ ต้องไปตะลุยเนื้อเรื่องต่อ แล้วก็อันต่อมาครับผมเป็นการข้ามขีดจำกัดคลาสหรือว่าการปลดล็อก max level นั่นเอง ซึ่งถ้าเราจะปลดล็อกได้เนี่ยเราก็ต้องเลเวลตันก่อนนั่นเองตอนนี้ตัวละครผมยังเลเวลไม่ตันนะฮะ ต้องเป็นคลาส10ก่อน ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นการขายนะฮะ คือเวลาเรากาชามาได้ของเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกช่องเก็บของเต็ม ช่องอาวุธชุดเกราะเต็มเนี่ยเราก็ต้องมาขายตรงนี้นี่แหละ ระบบต่างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ในการเล่นโหมดต่างๆนี่ก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆให้เราเลือกลง สิ่งของที่เราได้ก็จะเป็นพวกเหรียญทองเงินต่างๆ ไอเทมในการอัปเกรดอาวุธชุดเกราะตัวละครนะฮะสามารถมาดูได้ อันนี้มันเป็นพวกอีเวนต์นะฮะ หรือว่าถ้าเรามีเพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยเราก็สามารถไป co-op เล่นกับเพื่อนด้วยได้อันนี้ผมยังไม่ได้ add เพื่อนไว้ อุ้ยมีคนกำลังลงด่านนี้อยู่เว้ยทุกคน เดี๋ยวผมไปจอยดีกว่า ลุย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 ไปช่วยคนอื่นนะฮะ มาแล้วครับผมทุกคน ตัวละครหลักก็คือตัวละครของผู้เล่นเกาหลีว่ะ นี่บอสออกมาแล้ว
みんな眠っちゃえ。
ช่วยกันตีช่วยกันตี หุยเขาตีโคตรแรงเลย ฟันทีเดียวแตกเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผม stage clear นะฮะโอเคเราได้ของด้วยนะเวลาไปจอยกับเขาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับผมคร่าวๆนะฮะเราก็สามารถเซตได้เหมือนกันนะผมว่าระหว่างที่เราลงดันเคลียร์โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเราอนุญาตให้ใครแบบสามารถจอยเข้ามาได้บ้างแบบอาจจะเฉพาะเพื่อนเฉพาะคนในกิลด์หรือว่าถ้าอย่างที่มันเซตมาให้ตั้งต้นเนี่ยก็คือใครก็ได้สามารถจอยเข้ามาช่วยเราผ่านด่านได้ก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับ gameplay ต่างๆกับเนื้อเรื่องระบบต่างๆคร่าวๆนะฮะแล้วที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือในการจะเล่นโหมดต่างๆได้เนี่ยเราจะต้องใช้ค่า AP ก็คือไอ้ค่าข้างบนนี้นั่นแหละซึ่ง AP ของเราเนี่ยสามารถมาเพิ่มได้ตรงการชำระล้างตรงนี้เลยทุกคนนี่กดชำระล้างนะฮะมันก็จะคล้ายๆมินิเกมให้เราเล่นเพลินๆดีเหมือนกันนะทุกคนนี่ ลากไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้นะฮะโดยมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่เห็นทุกคนเห็นไหม20 กว่าวิโอเคครับผมเลย5 วินะฮะ นับถอยหลังแล้วนับถอยหลังแล้วปุ๊บ โอเคหมดเวลานะฮะ
いっぱい遊べました。
ฟื้นฟู AP บวกมา54ทุกคนเรียกได้ว่าลงดันกันได้รัวๆจังหวะเนี้ยโอ้โห rank up เลยนะตัวละครเราอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยแจกเยอะมากทุกคนพวกภารกิจ mission ต่างๆเนี่ยโอ้โหแจกเพชรกันยับยับเลยอ่ะโอ้โหของรางวัลอีเวนต์ได้โคตรเยอะทุกคนเยอะแบบเยอะมากอ่ะอันนี้เป็น quest ประจำวันนะฮะ อะไรประมาณนี้โอ้เพียบแจกเยอะมากโอเคคร่าวๆน่าจะไม่มีอะไรนะผม gameplay ระบบต่างๆผมก็แนะนำไปหมดแล้วนะเหลืออย่างสุดท้ายครับผมทุกคนครีมัวหรือว่าการสุ่มตัวละครนั่นเองนี่รอบนี้จะเป็นตู้กรีมัวที่ระลึกของการเปิดตัวนะฮะในอนาคตน่าจะมีตู้เยอะกว่านี้นะฮะอันนี้ผมเข้าตู้นี้มาก่อนโดยไอ้ตู้นี้เนี่ยน่าจะเพิ่ม rate การออกของไอ้3ตัวนี้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้คือพินอคคิโอไอ้ตัวนี้คืออลิสครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายคือซินเดอเรลล่าทุกคนอันนี้คือซินเดอเรลล่านะฮะโหเด้งมาเชียวรายละเอียดเนื้อหาตู้กาชาอ๋อนี่ไงทุกคนโอกาสได้ของ SR ก็คือ 3% สุ่ม100 ครั้งมีโอกาสได้ประมาณ3ชิ้นสำหรับ SR ระดับ S ออก 20% แล้วก็ระดับ A ก็คือเกลือสุดออก 77% ไอ้ตู้นี้มีระยะเวลาอีก10 วันนั่นเองนะฮะมันก็จะเอาตู้ใหม่เข้ามาไม่รอช้าผมทุกคนวันนี้ผมเตรียมคริสตัลมาเยอะโคตรๆเยอะแบบน่าจะเปิดไม่หมดอะคลิปเนี้ยเอาง่ายๆผมจะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปลดล็อกตัวละครมาแล้วกันมา3 2 1ไปครับผมทีละ300คริสตัลนั่นเองนะฮะ ดึงเชือกมันลงมาดึงเชือกมันลงมา อุ้ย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 อะไรเนี่ย อุ้ยทุกคนผมไม่เคยเปิดได้ดวงดีขนาดนี้เลยนะทุกคน เห็นป่ะมันได้สมุดเต็มเลยอะไอ้สมุดที่มันเรืองแสงอะคือสมุดที่มันมีโอกาสได้ของ SR หรือว่าของโคตรแรนั่นเองโดยเราจะเลือกเปิดทีละเล่มหรือว่าจะเลือกเปิดแบบทั้งหมดเลยก็ได้ มันต้องมีตัวละครแล้วล่ะทุกคน อุ้ย SR ทุกคนไอเนี่ยคือ 3% โอกาสออก 3% ก่อนหน้านี้จริงๆผมสุ่มมาเป็น100 ครั้งแล้วเว้ยออกยากมากอุ้ยพอมาอัดคลิปแล้วดวงโคตรดีเลยทุกคน เนี่ยปกติมันจะออกแต่ของ S เว้ย เนี่ยคือ rate ปกติ SR นี่คือออกโคตรยาก โอเค S หมดเลยนะฮะจริงๆแค่ไอ้สมุดเรืองแสงอะก็ออกยากแล้วนะเด็ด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 ทุกคนมาต่อเลยเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะได้ตัวละครนี่แหละ ตัวละครแม่งออกยากมากทุกคนขนาดผมสุ่มมาเยอะแล้วอะตัวละครผมยังมีแค่3ตัวอยู่เลยอะ อันนี้ได้3เล่ม บางทีไอหุ่นกระบอกเนี่ยถ้าเราเกลือมากๆเนี่ยมันจะเพิ่มเล่มกาชาให้เราด้วยนะ แต่นี้เราไม่เกลือไง เราได้3เล่มมันก็เลยไม่เพิ่มให้ อุ้ยระดับ S ระดับ S อีกแล้วระดับ S อีกแล้วเนี่ยคือเรทตามปกติของเกมนะฮะ มาเปิดต่อครับผมไม่รอช้านะหาตัวละคร อยากได้ตัวละครเนี่ยอยากได้พวกตัวละครดังๆพวกซินเดอเรลล่าสโนไวท์นะฮะ โอ้โหเนี่ยได้เล่มเดียวเดี๋ยวไอ้ตู้กาชามันน่าจะเพิ่มให้เรานะไอ้หุ่นกระบอกอะ เอ้ามันไม่ให้วะ คือไอ้กิมมิคของหุ่นกระบอกเพิ่มหนังสือแลให้เราเนี่ยมันสุ่มนะฮะ มันไม่ใช่แบบได้ 100% ทุกครั้งที่เราเกลือ โอ้โหได้ S อีกแล้วมาต่อครับผมทุกคน ดึงมันลงไปยังไงสิ โอ้โหได้เล่มเดียว นี่ไงนี่ไงมันจะเพิ่มให้เราแล้วหรือเปล่า นี่ไงตบก็ให้ เอามาเพิ่มให้เรา1เล่มนะฮะมา ขอตัวละครหน่อยเพื่อน ตัวละครไหมล่ะ โอ้ยระดับ S นะฮะระดับ S อีกแล้วเมื่อกี้ที่เราสุ่มได้ SR เป็นชิ้นแรกผมยังตกใจอยู่เลยว่าเอ้ยมาอยู่ดีๆแม่งออกง่ายวะเนี่ยแหละมันเริ่มไม่ง่ายแล้วทุกคนชีวิตเรามันเริ่มไม่ง่ายแล้วนะ ยังไงสิยังไงสิกดดึงลงไปกดดึงลงไป หุย ได้โคตรเยอะทุกคนรอบนี้ได้โคตรเยอะ โอ้กี่เล่มวะเนี่ย6เล่ม ผมไม่เคยได้6เล่มมาก่อนเลยนะเพิ่งมาได้2ครั้งตอนอัดคลิปเนี่ยแหละ อุ้ยโคตรดวงดีเลย ระดับ S S อีกแล้ว โอ้โห โอ้โหไม่คิดจะออก SR เลยเหรอเพื่อน โอ้โห
ไม่มีปัญหา
อย่างนี้เรียกดวงดีป่าวะแม่งไม่ได้ SR เลยสักชิ้นนะเพื่อนอะไรวะ ไปต่อครับผม รัวๆไป จนกว่าตัวละครจะออกอ่ะ ถือว่าทุกคนได้เข้ามาดูเรทกาชาของเกมนี้แล้วกันนะฮะ อยากได้แรอีกเนอะ อุ้ย โอ้โหน้องเตะเลยนะฮะโอ้โหโคตรเถื่อน ได้กาชามาอีกเล่ม <laughs> โอ้เมื่อกี้แม่งเตะเข้าชายซี่โครงของไอตัวตุ๊กตาชายเลย โอ้ย S อีกแล้วว่า S อีกแล้ว อุ้ย SR ครับผมหอกนะฮะแต่ยังไม่มีตัวละครเลยอะอยากได้ตัวละครอ่ะแต่เมื่อกี้ได้ SR มาก็ถือว่าดวงดีมากนะฮะเพราะว่าเรทมันก็คือ 3% อ่ะ โอ้โหเล่มเดียวเล่มเดียวต้องให้เพิ่มแล้วล่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห แหลกเป็นเสียงๆ ตัวละครน้อย โอ้โห S S อีกแล้วครับผม สงสัยได้สุ่มกันยาวๆแน่เลยว่ะทุกคน อุ้ยเหลือแบต 5% ทุกคน เราต้องได้ตัวละครก่อนที่แบตโทรศัพท์เราจะหมดนะฮะ มาสิวะ มาสิวะ อุ้ยตานี้เล่มอย่างเยอะ4เล่ม ยังไงสิ S อีกแล้ว S อีกแล้ว ไม่โอ้ย SR ทุกคนอุ้ยแต่มันก็ไม่ได้ตัวละครอยู่ดีอะเพชรเรามีเยอะครับผมเยอะแบบเยอะมากอะ มา โอ้โห รอบนี้เยอะที่สุดแล้วอะทุกคน รอบนี้ต้องได้ตัวละครแล้วจริงๆกี่เล่มวะเนี่ย โอ้โหไม่หวั่นไม่ไหว โอ้โห โคตรเยอะทุกคนแคปไว้หน่อยมีใครเคยเปิดได้เยอะกว่านี้ไหมจัดไปครับผม เอ้ย S S อีกแล้ว ตัวละครเหอะเพื่อน เอ้ย SR มาว่ะ แต่ตัวละครก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหออกยากจริงทุกคนตัวละคร มา ได้3เล่ม เฮ้ย3เล่มยังเพิ่มให้เราได้อีกเหรอ เออดีเหมือนกันเว้ยตอนนี้เราเลยได้กลายเป็น4เล่มแล้วทุกคน มา ยังไงสิ อู้ SR ครับผมเคียวนะฮะ หนังสือ หนังสือ เอ้ยนี่ไงได้แล้วทุกคนซินเดอเรลล่านะฮะโอ้โหกว่าจะได้ให้ตายเถอะประมาณนี้เลยครับผมกว่าจะเปิดได้ตัวละครนะฮะออกยากมาก อุ้ยแล้วได้ของ SR ด้วยนะโคตรดวงดีทุกคนดวงดีแบบ2ชั้นน่ะคือต่อให้เปิดได้ตัวละครเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้อาวุธของตัวละครนั้นๆแบบ rank A มาอะไรเงี้ยแต่นี้เราได้แบบ SR มาเลยอ่ะโคตรแจ่มครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเราสร้าง preset ขึ้นมาใหม่เนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครซินเดอเรลล่ามาเป็นตัวละครหลักเราได้แล้วปะ นี่ครับผมทุกคนได้แล้วนะฮะนี่สวมใส่อุปกรณ์เลยทุกคนนี่ของ SR เต็มไปหมดเลยแล้วก็ชุดเกราะมีให้ปะเนี่ยอู้มีด้วยครับผม Nightmare อันนี้เป็นสัตว์ที่เราจะเรียกออกมาเพื่อช่วย buff เราเพื่อช่วยเราโจมตีนั่นเองนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็เลือกเป็นตัวละครหลักที่เราจะใช้เลยเรียบร้อยครับผมโอเคครับผมระบบต่างๆ gameplay คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเก่งไวๆอยากเก็บเลเวลเร็วๆเนี่ยสามารถติดตามไกด์ของเกม Fever ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็มีลิงก์ดาวน์โหลดด้วยสำหรับใครก็ตามที่อยากลองโหลดมาเล่นนะบอกได้เลยว่าโคตรเพลินครับผมเสพเนื้อเรื่องสะสมตัวละครชิวๆเนี่ยก็หวังว่าจะชอบกันยังไงก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าดูแล้วเพลิดเพลินสนุกเนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ OB กันด้วยละกันนะผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิป Review เกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกมนี้หรือว่าสุ่มกาชาเกมอื่นๆอะไรอีกเนี่ยยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย peace